Cheers let's go ไปหาลูกสาวค่ะ ไปรับลูกสาวค่ะ See you ตอนนี้ เรากำเราอยู่ที่ shopping center นะคะ ตอนนี้เรามาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ส่งเด็กๆ ส่งเด็กๆเข้าไปเล่นแล้วนะนู่นพวกพี่ๆ เด็กๆ อ่า ตะวันใส่ถุงเท้าลูก อ่า สามสาวไปแล้ว เหลือพี่ตะเหลือพี่ เหลือตะวัน ตอนนี้คุณป้าส่งเด็กๆ เข้าไปเล่นข้างในเรียบร้อยแล้ว ตะวันลูก ตะวันไม่อ่ะเอาทีละคนเธอ ตะวันคุณแม่ไปซื้อของก่อนนะ ลูกอยู่นี่นะลูกนะ อ่า คุณยายคุณยายดูดูหลานไปพี่อุ๋ย โอเค let's go we go make shopping
Yes, do now.
ไปเดี๋ยวป้าพาไปซื้อไหมเยนางที่เฝ้าหลานอยู่ตรงนี้ Uncle
Uncle,
Uncle
you see the pizza sticks like this?
yes อันนี้คุณลุงเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กค่ะ ซื้อนมให้กินตั้งแต่เด็กตอนนี้ก็คือเป็นสาวพาคุณลุงเข้าเที่ยวโรงหนังได้แล้ว คุณแม่ไปซื้อของแล้วปล่อยให้คุณพ่ออยู่กับเด็กๆ คุณยายบอกว่าคุยไม่รู้เรื่องเลย มีแต่คุณพ่อ take care บริการลูกหลาน คุณคุณแม่พาพี่อุ๋ยไปซื้อของ โอเค thank you is for you อร่อยไหมตะวันลูกอร่อยไหมเด็กๆ อร่อยไหม อร่อยโอเค เอาเอาพิเอาเอาพิซซ่ากันไหม สปาเกตตี้หมดไปแล้วสองสองจานสั่งเพิ่มพี่อุ๋ยรอรอพี่อุ๋ยแล้วพี่อุ๋ยรอสปาเกตตี้
ถ่ายใกล้เดี๋ยวหน้ามันใหญ่นะ
มามันสวยอยู่แล้ว ตะวันอร่อยไหมลูก
ซูมเข้ามาใกล้ใช่ไหมเอ๋ย
อันนี้สวยสวย อืม เก่งมากค่ะ ทานไปเลยค่ะ เด็กๆทานค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณลุงพามาดูหนังกัน มาดูเรื่องอะไรนะ บุพเพสันนิวาส ดูหนังกันไหม อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาคุณยายมาเข้าโรงหนัง Love love she want to share to you อ้าว <laughs> ลูกสาว ลูกสาว can she can ลูกสาว ลูกสาวหยอกคุณพ่อ ลูกสาว คุณพ่อ ลูกสาว อร่อยไหมหุยกำลังมา
Sure, all I know. You've been made.